สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะติดกลางคืนเลยนะครับ แค่สิบวิเท่านั้น เจ็ด หก ห้า โอ้ยมีคนใจดีให้ของอยู่แล้วครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอลองติด Blood Moon เถอะ Blood Moon Blood Moon Blood Moon จริงๆด้วยครับทุกคน เป็นไงครับผม Blood Moon ไม่มีสต็อก oh no แทบไม่มีสต็อกอะไรเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ Star Scaler โอ้โห อันนี้มีโอกาสติด Meteor Shower นะฮะ ซื้อมาเลย มีอะไรซื้อมาให้หมด ซื้อเม่นด้วยนะฮะ โอ้โห ทุกคนครับ มีตัวละครเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็นกฮูกกลางคืนก็เป็นระดับ ดี วาย เนาะ แต่ไม่มีไข่ ไม่มี Seed Pack ไม่มี Material Plate เลยนะทุกคน โอ้ ถือว่าน่าอดสูนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำการใช้ไอเทมพิเศษนะครับ เป็น Star Seller นี่ครับ วางเลยครับ ปึ๊บ คือนี้ทำอะไรได้เอ่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่วางไปแล้วนะฮะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ มี Star Seller เหลืออีกสองอันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มีนี่ครับทุกคน เป็นไข่นะฮะ ระดับใหม่นะทุกคน เป็นระดับ Mystical นะครับ กับระดับ Bug นะฮะ เดี๋ยวระดับ Mystical มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูนะทุกคน นี่ วิธีการดูไข่นะครับ ให้เรากดมาที่ตัวละครตัวนี้นะฮะ อุ้ย ผลเราติดบัตรดิตแล้วนะทุกคน บัตรลิดแล้วนะฮะ ให้เราเข้าไปตรงนี้แล้วเรากดที่ Show me pet info นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วกดที่ info รูปไข่นี่ฮะทุกคน จะมีไข่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แต่เหมือนจะดูไม่ได้นะว่า เออมีไข่ของตัวอะไรบ้างนะ ต้องมาดูที่ตรงนี้เท่านั้นนะ ซึ่งมันเป็นตัวละครใหม่นะ ซึ่งตัวละครหายากสุด เท่าที่ผมเห็นนะจำถ้าจำได้นะ น่าจะเป็นกระต่ายหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลติด Moonlit ไหมบ้างนะฮะ บ้างไหมนะครับ เออลิ้นพันลิ้นพัน ดูสิ ผลติดโก โอ้ยมันติดโกแล้วนะฮะ ตอนนี้ติดโกแล้ว นี่นะครับ แต่ไม่ติด Moonlit เลยนะ เสียดายจังเลยไม่ติด Moonlit เลยนะฮะ โอ้ยมีผลติด ติดนี่ครับ บัตรดิดอีกแล้วนะทุกคน บัตรลิดอีกแล้วนะฮะ ถือว่าแจบถือว่าจัดนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็นต้นโกโก้ผมเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไข่ฟักเมื่อไหร่ผมจะมารีวิวให้ดูนะว่าได้ตัวละครอะไรนะฮะ ตอนนี้ต้องเก็บผลก่อนแล้วกันนะครับ อ่า จึ๊บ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 ปีนขึ้นไปเก็บผล เก็บก่อน ส่วนส่วนตัวละครที่มาใหม่นะครับ เจ้าเจ้านกฮูกนะฮะ ความสามารถก็คือเหมือนนกฮูกทั่วไปนะ แต่แข็งแกร่งกว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเม่นนะฮะ ก็เป็นเหมือนเม่นนะธรรมดา แต่มันจะดีมากๆเลยฮะ นี่ครับทุกคน โบนัสทำให้ผลใหญ่ขึ้นแบบเยอะมากนะครับ โคตรดีเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมก็ตึงขึ้นแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวรอให้มันติด Moonlit เอ๊ะ มันไม่ติด Moonlit ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ค่ำคืนอย่างนี้นะ มันจะติดเป็น Bloodlit แทนนะครับ ซึ่ง Bloodlit ไม่รู้ว่าเราสามารถนำเอาไปให้อันนี้ได้หรือเปล่า ให้ร้านค้ามัน มัน แล้วมันจะติดมัน มันจะได้แบบว่าแทน แทน Moonlit ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับ คืนสีเลือดนะฮะสำหรับคืนสีเลือดนะครับ รอคืนสีเลือดผ่านพ้นไปนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ของ เอฟ ซี กันดีกว่าโหแต่ละคนนะฮะโคตรใหญ่เลยต้นไม้ โอ้โหดูฮะ ใหญ่มากครับแต่ละคนอุ้ยคนนี้ซื้อสองกล่องเลยเนี่ยอยากได้จังเลย เดี๋ยวต้องรอเวลาถึงห้าวันนะครับในการเปิดนะฮะจะมีโอกาสได้ของพวกนี้ของตกแต่งนะครับ น่าสนใจมาก ซึ่งพี่พียังไม่ได้เลยสักกล่องเดียวเศร้าอ่ะ ผมต้องรอมูลลิสรัวๆนะฮะถึงจะได้นะอุ้ยคนนี้เขามีนี้ด้วยฮะ เฮ้ยคนนี้เขามีนี่นะครับ chicken jockey นะทุกคน โอ้โห อุ้ยดูดิ เฮ้ยสุดยอดฮะหายากมากครับตัวนี้ โอ้น้องแสดงว่าน้องก็รอตอนอัปเดตเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เลยได้ไปเลยนะฮะ สุดจัด สุดจัดมากครับมีคนมี chicken jockey ด้วยนะฮะ ส่วนตรงบ้านหลังนี้เป็นโอ้สวยงามครับบ้านหลังนี้ มีผลไม้เยอะมากครับ ส่วนหลังนี้ก็ผลไม้เยอะจริงๆนะฮะทุกคน แต่ต้นก็ตึงๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ยังไม่มีใครมีผลนี่เลยครับ นี่ฮะผลมูล ผมมีนะหนึ่งต้นนะครับโชคดีมากเลยวันนั้นสุ่มได้นะฮะโคตรสุดจัด อ่าตอนนี้ไม่รู้ว่าติด บัตรมูลไปกี่ต้นแล้วเอ้กี่อันแล้วนะครับ ผมเก็บได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยบัตรมูล บลัด มีแต่บัตรอันนี้นะฮะ บัตรบานาน่า อ๋อพูดถึงเออใช่ใช่นี่บัตร banana seed มาใหม่อีกแล้วนะครับ ปลูกตรงนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สปริงเกอร์ ดูซิสปริงเกอร์มีไหมตอนนี้ สปริงเกอร์นะเอาสปริงเกอร์ก่อน basic สปริงเกอร์นะฮะ วางวางวางสามอันไปเลยแล้วเราก็จะใช้เป็น นี่ฮะน้ำในการช่วยลด ปึ๊บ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  หวังว่าจะโตนะ โตไหมโอ้ยใหญ่ใหญ่เว้ยอันนี้ใหญ่อยู่อันนี้ใหญ่อยู่ ถือว่าใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าอันก่อนๆอันตรงนี้นะครับถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราไปซื้อของเพิ่มดีกว่า โดยการที่ใช้ recall นี่ฮะปึ๊บว้าไปได้เลยนะครับดีมากนี้ เราก็ซื้อเกียร์มาเพิ่ม ซื้อเกียร์มาเพิ่ม โอเค ซื้อเพิ่มนะฮะ อ่า ปึ๊บ สวยมากเลยอ่ะ blood moon เมื่อกี้มีน้องให้ผล blood moon ผมมานะทุกคน นี่ฮะน้องนี่น้องชื่อคนนี้นะ ผมจะลองใช้ดูว่า มันจะสามารถแลกได้หรือเปล่านะฮะ สามารถแลก quest ได้หรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับผลติดบัตรนะฮะ มาดูกัน ดูซิแลกได้ไหมถ้าเกิดแลกได้นี่ดีมากเลยนะ นี่ก็แพนได้ไหม เฮ้ยได้ทุกคนได้ด้วยฮะ เฮ้ยได้ด้วยครับทุกคนได้ด้วย ได้ด้วยครับได้ได้ได้แถมได้เยอะมากๆเลยครับ สำหรับค่ำคืนที่ติดที่ติดบัตรอย่างนี้นะทุกคน เฮ้ยเจ๋งเลยครับอย่างนี้นะฮะ นะครับผม ผลบัตรลิสสามารถ เอามาแลกได้นะครับ ดีมากเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งเลยครับอันนี้เพิ่งรู้ในความรู้ใหม่เลยนะฮะเยี่ยมเลย แถมได้เยอะกว่าปกติด้วยฮะได้เยอะกว่าค่ำคืนปกติเลยครับถือว่าเจ๋งเป้งนะฮะ สำหรับใครที่ เอ เอฟ เค ไว้นี่ถ้าเกิดคืนไหนติดบัตรลิสต์นี่ดีใจด้วยนะครับ เอามาแลกได้ตึงๆเลยนะฮะเดี๋ยวพี่ๆเก็บผลก่อนนี่ไงติดบัตรลิสต์ตรงนี้ติดบัตรลิสต์ เดี๋ยวเอาไปแลกนะฮะ อันนี้เก็บก่อนตรงนี้เก็บก่อน เก็บผลนี่ไว้ให้หมดเลยจึ๊บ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  อ่ะเต็มแล้ว ดูซิมีผลไหนติดบัตรลิสต์บ้าง บัตรลิสต์อ่านี่ฮะราสเบอร์รี่แล้วก็ติดบัตรลิสต์อันหนึ่งนะฮะ เอาไปแลกดิ มาดูที่ว่าได้เท่าไหร่นะครับ เราใกล้จะได้ซองอีกแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้ แลกไปเลยจึ๊บจึ๊บ ได้เท่าไหร่ได้ห้า point นะครับโอเคอุ้ยขายได้แค่หนึ่ง point ก็ได้ซองแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ คือไหนที่มันติดบัตรลิสต์นี่รีบปักรีบปักดวงดวงดารานี่เลยนะทุกคน เหมาะมากนะฮะ โอเคของเต็มแล้วเดี๋ยวขอของไปแลกไปขายก่อนนะฮะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้มาสิบแปดล้านนะครับตอนนี้เยี่ยมเลยครับอ่าเช้าแล้วตอนนี้นะครับเช้าแล้ว เดี๋ยวรีบเก็บผลนะ เก็บผลทั้งหมดเลยผมจะเก็บผล อันนี้ให้หมดเลยนะครับ นี่เก็บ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 เลยคลิกรัวๆครับ อ่าเฮ้ยติดเวทด้วยครับตอนนี้ฮะติดฝนตกด้วยครับเยี่ยมเลยนะฮะ ติดฝนตกด้วยนะครับ จัดว่าแจ่มจัดว่าเด็ด อ่าฮะอ่าฮะ นี่เก็บไปเก็บไป แอปเปิล แอปเปิลก็เยอะจัดนะฮะ โอเคแต่หมดต้นยังยังไม่หมดเลย แอปเปิลนี่ผมมีเยอะมากเลยผมว่าจะผมจะถอนทิ้งดีไหมอ่ะ รู้สึกมันเยอะไปหน่อยนะแอปเปิล แล้วเหมือนมันจะได้ถูกด้วยนะฮะราคาถูกด้วย เปลืองพื้นที่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถามความเห็นคุณผู้ชมดีกว่าถอนดีไหมนะถ้าเกิดถอนจะเอาออกเลยนะครับ จึ๊บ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  อ่า เก็บมา โอ้โหเก็บรัวๆครับตอนนี้ โอเคหมดต้นแล้ว เดี๋ยวดูดิตรงนี้ติดบัตรลิสต์ไหมไม่ติดเลย ไม่ติดเลยเอ้ยนี่ไง อันนี้ติดอะไรดิสโก้เหรอหรือยังไงอ่ะ ของเต็มแล้ว ไม่มีบัตรลิสต์เอาไปขายก่อนแล้วกัน ชึบ sell mode โอเคขายไป ได้เท่าไหร่เอ่ยได้มาหนึ่งแสนเองอ่ะสำหรับผลแอปเปิลนะครับน้อยมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะถอนผลแอปเปิลออกดีกว่านะครับ ได้ถูกเกินไป อ่าอันนี้ แอปเปิลมันแค่ระดับ Legendary เองอ่ะ ผมถอนแอปเปิลออกดีกว่า ถอนแอปเปิลออกนะฮะ ปึ๊บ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 โอเค พื้นที่รู้สึกโล่งขึ้นมาเยอะเลยเพราะไม่มีแอปเปิลนะครับ ถือว่าแจ่มแมวมาก เดี๋ยวเราเก็บสำหรับผลนี่นะฮะ ผลโกมังโกมังโกมังโกเอามาหมดเลยมีอะไรเอามาหมดนะ โอเค โอ้ผลใหญ่มากแต่ละอัน มามามา อยากได้ติดผลบัตรลิสต์อ่ะผมจะได้เอาไปแลกเปลี่ยนได้นะครับ จะได้ซองมานะฮะ โอเคเก็บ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  เก็บให้หมดครับมีอะไรเก็บให้หมด แก้วมังกรด้วย รู้สิติดบัตรลิสต์ไหมนี่ไงเป็น dragon fruit บัตรลิสต์นะครับ dragon fruit บัตรลิสต์นะครับ เอ้ยแต่ blood moon ยังไม่หมดนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ blood moon ยังไม่หมดเลยนะฮะ เอามาแลกกันว่าจะได้เท่าไหร่ จะได้กี่ point เอ่ยมาดูกัน โอเค จึ๊บ ได้มาอีกแปด point นะโอเคแล้วก็สำเร็จ quest แล้วตอนนี้ได้มาแล้วครับสำหรับ seed pack นะฮะ มีความสุขแบบฟินจัดนะทุกคนได้ seed pack อีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บ seed pack แล้วทำคลิปเปิดรัวๆดีกว่าน่าสนุกนะ เก็บไปทำคลิปเปิดดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บพริกก่อน จิ๊บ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 พริกมาให้หมดเลยพริก พอแล้วพริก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 พอแล้วพอแล้วพริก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 โอเค แล้วก็นี้ด้วย มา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  เก็บให้หมดบอกว่ามันจะติดโอ้โหแก้วมังกรหาแล้วลูกเข้าบักเอฟ ลูกใหญ่จัดนะฮะขอบคุณมากเลยครับ โอ้โหแก้วมังกรนะใหญ่มากนะฮะ อ๋อนึกว่าเขาจะให้เรา โอเคเก็บกระบองเพชรด้วยนะครับ มีอะไรเก็บให้หมดไปก่อนนะตอนนี้ โดดดึงดังนั้นโดปามีน อ่าฮะ แล้วก็นี่ครับ พวกต้นมะพร้าวนะเก็บเหมือนกัน เอ้ากระเป๋าเต็มอีกแล้วอ่ะ ไม่ติดบัตรลิสต์สักอันเลย ขายก่อน ขายก่อนนะครับ ปึ๊บ ได้มาอีกหนึ่งล้าน อ่า ขายเพิ่มอีก โอเค แล้วก็เดี๋ยวปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวนะครับในการเก็บนะฮะ โดยข้อสรุปถือว่าดีมากเลยครับเราสามารถเอาบัตรลิสต์มา อันนี้ได้นะทุกคน มาทำเป็นแลกพอยต์ได้นะครับ ซึ่งเฟี้ยวมาก โอเค เก็บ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  ต้นมะพร้าวมันจะโตเยอะอะไรขนาดนี้มันต้นมะพร้าวผมอยากรู้จริง นี่พี่ยังเก็บผมใช้เนี่ย auto click เก็บเอานะทุกคนเพราะว่ามันเยอะเรากดไม่ไหวหรอกเมื่อยมือตายพอดีนะฮะใช้ auto click เอานะเชื่อผม auto click ก็พอแล้วแต่สว่างแล้วทุกคนตอนนี้นะบัตร บัตรมูลหมดแล้วนะครับตอนนี้ บัตรมูลหมดแล้วจ้า เก็บเก็บเก็บซื้อมาซื้อมา โอ้ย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  นี่ฮะเก็บไว้หมดเลยสำหรับผลไม้รากไม้ โอ้ยตก <laughs> โดนตกเลยโอ้ยนี่ไงติดบัตรลิสต์ตั้งสองอันนะสำหรับผล มะพร้าวนะแต่ผลมะพร้าวนี่มันจะไม่เห็นความต่างของบัตรลิสต์เลยเนี่ย น่าสวยน่า <laughs> น่าเสียดายจังเลยอ๋อนี่มีความต่างอยู่นะมีแสงออกมานิดนึง โอเค ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เป็นแปดโอ้โห ได้เยอะมากเฮ้ยมีคนให้บัตรลิสต์ครับทุกคนโอ้โห โอ้โหทุกคนครับ อู้ขอบคุณมากนะครับน้อง น้องใจดีจังเลยครับน้อง สุดจัดครับน้องชายเรา เดี๋ยวเราไปดูดิว่าขายเท่าไหร่นะสำหรับ candy นะติดบัตรลิสต์ติด frozen ติดช็อคด้วยนะฮะ ลองดูซิขายเท่าไหร่ How much สี่สิบห้าล้านโอ้โหนี่ครับ ผมลองเอาไปขายดูดีกว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ เอ้ยลองเอาไปแลกดูจะได้เท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องถ่ายปกก่อนนะฮะเก็บไว้ มาถ่ายปกเสร็จแล้วเรามาขายเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ฮึบอืมได้เท่าไหร่เอ่ยสิบไหมสิบไหมได้เก้าโอเคได้เก้าก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ได้เก้าถือว่าเยอะอยู่ส่วนวิธีจะขึ้นอันนี้ให้ได้รัวๆนี่ก็น่าจะยากอยู่นะเนี่ยกว่าจะขึ้นได้ถึง กว่าจะขึ้นได้ถึงทั้งหมดนะเราต้อง เอ เอฟ เค เก็บไว้นานๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามีผลไหนติดบัตรลิสต์อีกบ้างนะฮะ เก็บให้หมดเลยเนี่ย มีอะไรเก็บให้หมด จึ๊บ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  ผลหมากรากไม้ที่เราเจอเก็บให้หมด แล้วไอ้ผลอันนี้คืออะไรที่มันเป็นสีอย่างเงี้ยผมขึ้นเข้าไปเก็บไม่ได้อะ โอเคได้แล้วโอ้โหมันอยู่ด้านในนี้เลยเนี่ยมองไม่เห็นนะดิ มันแบบมันอยู่ลึกเกินนะฮะ เก็บนี้ด้วยปึ๊บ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  เชอร์ลงเชอรี่อะไรเก็บให้หมดนะฮะ ทีขยายหน้าจอกว้างๆกดเก็บอย่างนี้ดีกว่าไวดี อ้าวของเต็มแล้วโอ้โห ดูดิบัตรลิสต์มีไหม บัตรลิสต์ไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเอาไปขายต่อ โอเคขายต่อไป ปึ๊บ sell ไป ชุโดชุโด ได้เก้าแสนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยมาดูดิว่ามีผลอะไรใหม่มาไหม ไม่มีเลยไม่มีผลใหม่มาเลยอุ้ยมีแต่เห็ดนะฮะ ซื้อเห็ดมาเยอะเลยโอเค เห็ดขายได้ราคาดี โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมาก <laughs> ชอบมากกด sub ไว้ทุกคนไว้เจอกันใหม่พัฒนาทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคน